ท่านผู้รับฟังทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็ขอพบกบรรดาท่านทั้งหลายในเรื่องที่พระพุทธศาสนาช่วยโลกก <c oughs> <c oughs> วามจริงการมาพูดนี้ไม,ม่ประสงค์ที่จะคัดค้านบุคคลที่พูดว่าพระพุทธศาสนาไม่เคยช่วยโลกความจริงท่านช่วยแต่ว่าคนที่มองเห็นความช่วยเหลือจะอาจจะขอโทษเถอะ คนที่เห็นความช่วยเหลือของพระพุทธศาสนาก็มีมากแต่ว่าบางรายอาจจะไม่เห็นยังได้มาพูดบอกว่าพระพุทธศาสนาไม่เคยช่วยโลกเลยนี่การที่พูดนั้นกันนี้ก็พูดแต่เฉพาะท่านที่ยังมองไม่เห็นบางทีท่านมองเห็นแล้วแต่อ,อาจจะยังไม่เข้าใจว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลก ผูพ้พูดจะได้บอกว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลกมาสองพันปีเสร็จแล้ว <c oughs> <c oughs> แต่ชาวโลกที่รับรองและรับความช่วยเหลือจากพระพุทธศาสนามีหรือไม่สำนักท่าน,น,นหลายที่รับความช่วยเหลือแล้วท่านเข้าใจแต่ท่านผู้พูดอาจจะเพิ่งเห็นโลกใหม่เกินไปยิ่งไม่เข้าใจในความช่วยเหลือของพระพุทธศาสนา ที่ว่าพูดนี้ก็ไม่ใช่ไปต่อว,ว่าต่อขานท่านแต่เป็นการพูดเพื่อความเข้าใจซึ่งกันและกันเพื่อความอยู่เป็นสุขร่วมกันถ้าเรามีความสามัคคีกันเรามีความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็อยู่เป็นสุข <c oughs> หลังจากพูดเรื่องมือไวแล้วพระพุทธศาสนาก็สอนมาจงอยาใจเร็วคำว่าใจเร็วในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการงาน ไม่ก็หมายถึว่าใจเร็วในการยื้อแย่งความรักของคนอื่นโดยที่ไม่ค่อยควรพิจารณาสักก่อนว่าคนนี้เขามีคนรักแล้วหรือยังรม่ว,ว่าคนนี้เขามีสามีมีพัญยาแล้วหรือยังถ้ามีคู่ครองแล้วหรือยังเรืวยว่าใจเร็วเกินไปก่อนที่จะถามก่อนที่จะสืบ ก็ไปตกกระลงยื้อยัง่งคือสร้างความรักหรือความสร้างความสะเทือนใจทำลายจิตใจของบุคคลอื่นผู้เป็นเจ้าของรักเรื่องนี้หนักท่านผู้ฟังเม <c oughs> <c oughs> ื่อการหนักมากการทำลายจิตใจกันในด้านนี้รู้สึกว่าเวลานี้หน้าหนังสือพิมพ์มีข่าวอยู่เสมอเสมอว่าตายเด้วยนายความรัก เดี๋ยกวก็าตายเประยที่นนท์เดี๋ยกวก็ยิงกันตายทีย่นี่เดี๋ยว่าฆ่ากันตายที่นั่นแล้วก็ดีไม่ดีก็กําลังรอมอยี่สิบเอ็ดอยู่ก็มีมีเรื่องอะไรเรื่องใจเร็วความจริงเรื่องทําลายจิตใจที่เรียกกัว่ากามเมสมีสาชาจานนั่นเป็นเป็นภาษา,าขแขกภอษา,าไทยบอกว่าถ้าหากว่าจะรักใครจะต้องการเป็นเจ้าของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ต้องขออนุญาตจากเจ้าของครับเียก่อนเรงใจเร็วในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเฉพาะสาม,มีหรือพัญญาใครคนที่อยู่ในปกครองทั้งหมดของใครก็ตามทีถ้าหากว่าเขามีเจ้าของผู้ปกครองคือลูกที่มีบิดามารดาปกครองเ <c oughs> ดินน้องที่มีพี่ปกครองหรือบุคคลที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของใคร ผู้นั้นเป็นผู้ปกครองถ้าจะร่วมรักในฐานะสามีพรรยาสิ่งกันและกันก็ควรจะขออนุญาตผู้ปกครองเขาเสียก่อนจะได้ไม่เป็นการทําลายจิตใจสิ่งกันและกันการรับฟังอย่างนี้ขอท่านผู้ฟังจนคิดว่าท่านเองเป็นผู้ถูกกระทํามันถึงจะมีความรู้สึกแต่การอย่างนี้ก็เป็นลักษณะของผ่าน พานแปลว่าโง่พานแปลว่าเป็นผู้ประทุษร้ายก็ได้แล้วว่าพานแปลว่าเป็นผู้ทําลายพานแปลว่าเป็นผู้สร้างความเดือดร้อนพานแปลผู้สร้างศัตรูหมดเรื่องกันไปเจ้แปลว่ายังไงก็ได้น่รวมท้าว่าพานแปลว่าไม่ดีถูกต้องกว่าเพราะไม่ดีจึงเรียกว่าผพาน เอาัำภาษาไทยชัดๆถ้าดีก็ไม่ได้กว่าพานแล้วเมื่อการทําอย่างนี้ท่านลูกของเขาเขารักถ้าลูกเราเรารักไหมพี่น้องของเขาเขารักพี่น้องของเราเรารักไหมสามีพัญยาของเขาเขารักสามีพัญยาของเราเรารักไหมคนที่อยู่ในปกครองของเขาเขารักคนที่อยู่ในปกครองของเราเรารักไหม ถ้าใครมาละเมิดสิทธิในฐานะที่เราเป็นผู้ปกครองเราจะมีความรู้สึกยังไงเมื่อถูกกระทำเข้าแล้วก็เกิดความไม่สบายใจเมื่อความไม่สบายใจเกิดขึ้นอะไรเรามันจะเกิดขึ้นบ้างผู้ทำก็ต้องเราร้อนเพราะว่าอย่างน้อยดีสิก็สร้างศัตรู คนที่เคยรักกันเคยที่คนชอบกันก็มองหน้ากันไม่ได้มองหน้ากันไม่ได้อย่างไงในฐานะที่เราประกาศตนเป็นศัตรูกันเสียแล้วมันก็แย่มีการไปอยู่ของเราทีงางไงก็ต้องขีดวงอยู่จะไปไหนก็ต้องเป็นกวางเหลียวหลัง ถ้าระมัดระวังเหลียวหน้าเหลียวหลังเกรงว่าพวกของเขาที่จองล้างจองผ่านเพราะเราเข้าไปทําลายความรักจะมาทําอันตรายเราอาการที่ยื้อแย่งความรักทําลายจิตใจของบุคคลอื่นประเภทนี้มันเป็นความดีหรือว่าเป็นความชั่วถ้าหากว่าท่านมีใจปกติท่านจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นความชั่วไอ้ชั่วนี่ก็แปลว่าไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีคนอื่นเขาไม่ชอบสิ่งที่ดีคนอื่นชอบเราก็ชอบเขาก็ชอบถ้าเราจะทำกับเขาก็คิดว่าถ้าเขาจะทำกับเราบ้างเราจะมีความรู้สึกยังไงนี่พระพุทธเจ้าช่วยโลกแล้วช่วยคนมีความรักมีความสามัคคีสิ่งอและกันยอมรับนับถือในสิทธิสิ่งอะไรกันแต่ทุกคน ถ้ายอมรับนับถือในสิทธิสิ่งกันและกันเสร็จแล้วไม่ระมิดจิตใจสิ่งกันและกันถ้าทุกคนในโลกจะมีใครไป็ศัตรูกันบ้างเมื่อต่างคนต่างไม่เป็นศัตรูกันต่างคนต่างมีความรักกันเพราะเหตุนี้เป็นสําคัญเออความไม่ใจเร็วโลกจะเป็นสุขหรือว่าโลกจะเป็นทุกข์ <c oughs> พวกมือไวก็ดีพวกใจเร็วก็ดีนี่ทําให้รัฐบาล หรือว่าพวกเราเองต้องเสียเงินเสียค่าเบีเสียอายก่อกันเพราะว่าที่ต้องมีรัฐบาลขึ้นก็นเพราะว่าพวกนี้ไม่ยอมรับนับถือในสิทธิในความรักสิ่งกละกันเป็นอันว่าถ้าหากว่าคนในโลกนี้ไม่มีจิตใจโหดร้ายไม่มือไวไม่ใจเร็วงบประมาณคระเทศแม้แต่เหนือสตังคพงบประมาณการจ่ายไม่ต้องมีเลย ย่ามีทำไมในมันโลกนี้มันมีแต่คนดีอย่าต้องไปจ้างคนเข้ามาปกครองเราเพื่อประโยชน์อะไรแต่ไปจ้างคนเข้ามาช่วยสร้างเสริมความเจริญไอ้เองินค่าจ้างที่เราจ้างเป็นส่วนตัวมันไม่ได้มาสร้างวัตถุมันไม่ได้มาเป็นถนนขั้นทางไม่ได้เป็นอาคารสถานที่ไม่ได้เป็นเครื่องบริโภคบริโภคเขาไปใช้เป็นส่วนตัว ปีหนึ่งจำนวนเท่าไหร่ที่เราจ้างต่างวบประมาณก็มีนับเป็นหมื่นล้านแี่ว่าจ้างนอกวบประมาณก็มีที่ว่าจ้างนอกวบประมาณก็หมายความว่าบางทีเพื่อความสะดวกในการงาน <c oughs> ตอนเช้าวันที่ยี่สิบสายี่ิบสี่สิงหาคมเห็นสถานีวิทยุป,ปอตออเขานั่งบน คือใครก็ไม่ทราบคุณเสกสรรมานั่งบนแทนคุณดุยบอกกูว่าอะไรเขตในกรุงเทพเกี่ยวกับเ,เกี่ยวกับปัดประชาชนอะไรไม่ทราบบางทีเขาไปเปลี่ยนบัตรชื่อเขียนให้แต่ว่าเปลี่ยนนามสกุลเสียบ้างแกก็บอกว่าตัวแกเองขึ้นไปบางทีคนระดับสมิงก็โคตะคอก โหดหุนห้วนเสียบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็เป็นอันว่าเรื่องทั้งหลายเหล่านี้ที่มันมีขึ้นมาได้ก็เพื่ออาศัยความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันแล้วนี่มันเรื่องอะไรแต่เมื่อความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันไม่มีการเกื้อกูลซึ่งกันและกันมันก็ตั้งจา้างต้องจ้างคนเขามาควบคุมเรา มีเงินที่จ้างบุคคลควบคุมเนี่ยมีเงินบีเมียวัดมีเงินปีเงินเดวมีเงินเดือนเงินทั้งหลายเหล่านี้ไม่ได้มาเป็นส่วนสาธารณประโยชน์ส่วนใหญ่เขาไปใช้เฉพาะเป็นส่วนตัว <c oughs> ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้พูดให้ล้มรัฐบาลไม่พูดไม่ได้พูดให้ล้มกิจาการงานของรัฐพูดว่าถ้าคนเราดีเสียทั้งหมด ก็ไม่ต้องมีใครควบคุมซึ่งอะไรกันเงินจํานวนนี้มันก็ไม่ต้องจ่ายเงินจํานวนนี้ไม่ต้องจ่ายเราจะมีความสุขขึ้นหรือว่าเราจะมีความทุกข์ขึ้นเพราะเงินทุกบาททุกสตางที่เสียมาเสียก่อนลงไปเราต้องทํางานเหนื่อยยากมีทํางานลําบากที่เราก็ต้องให้เขาควบ,ค,วบคุมก็เพรวกพวกเราเราทั้งหมดนะ่ะดีเสียทุกคน คือคำว่าดีเสียทุกคนก็เพราะว่าภาษสิตโบราณมีว่าคนชั่วก็มีคนดีก็มากคนชั่วหายากคนเลวถมไปเออขอโทษคนชั่วหายากคนดีถมไปฟังใหม่นันานบอกว่าคนชั่วก็มีคนดีก็มากคนชั่วหายากคนดีถมไปที่ว่าดีเสียท e. ุกคนก็เพราะว่าทำชั่วก็คิดว่าดีทำดีก็คิดว่าดีก็เลยหาคนชั่วกันไม่ได้ แต่คนดีในด้านสร้างความเดือดร้อนมีมากจริงรุกเจ้าต้องจ้างคนเขามาควบคุมเราเมื่อการจ้างคนควบคุมก็ต้องคิดเฉลี่ยกันเร่อะไรกันทั่วประเทศเอาเงินจำนวนนั้นมาจ้างผู้ควบคุมเมื่อดีไม่ดีดดผู้ควบคุมเราเราก็ต้องจ้างต่ออีกเหมือนกันเพื่อผลงานของเราจะได้สะดวก ไม่งั้นมันก็ไม่สะดวกไม่ไม่เช่นั้นมันก็มีการล่าช้าดีไม่ดีก็มีการประวิงเวลาขึ้นราคาของผิดกรณีเป็นกรณีพิเศษเอา้าวเราต้องการความสะดวกเราก็ต้องจ้างกันต่อไปที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าท่านทัน้งหลายเหล่านั้นไม่ยอมรับความช่วยเหลือทางพระพุทธศาสนาเพราะตามพระพุทธศาสนาบอกแล้วว่าอยาโหดร้ายอย่ามือไวอย่าใจเร็ว ถ้าเราไม่มีจิตใจโหดร้ายมีความรักมีความเมตตาคุณาสงสารซึ่งกันและกันไม่มือไวไม่รักไม่ขโมยไม่ยื้อย่งทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นไม่ประวิงเวลาในการงานไม่ทําลายประโยชน์ของบุคคลผู้บังคับบัญชาหรือไม่เว็นไม่ทําลายประโยชน์ของนายจ้างนายจ้างเขาจ้างมาให้เราทํางานแล้วก็ทํางานตามหน้าที่ด้วยความรวดเร็วตามความสามารถที่เราจะพิ่งทําได้ การเินวเวลาเนี่ยมันทําลายงานของเขาประโยชน์เขาก็ตกไปเราก็ได้น้อยเพราะไม่ใจเร็วมอยื้อแย่งความรักเขาบุคคลอื่นมีสันโดษยินดีแต่อย่าพาะคนรักถ้ายังไม่มีคนรักก็หาคนรักที่ไม่ผิดระเบียบไม่ผิดประเพณีไม่ผิดกฎหมาย <c oughs> ไม่ทําลายจิตใจเขาบุคคลใดคนทุกคนในโลกต้องการความรักทั้งหมด เพราะว่าเข้าจังหวะให้ถูกก็แล้วกันหรือ <c oughs> ว่าจะใช้ความรักแบบยักษ์รักนางอันนี้ไม่ถูกแล้วว่าควรจะใช้ความรักแบบอพระเอกรักนางยังไม่ใช้ได้เี่ก็ทำยังไงแ <c oughs> แบบยักษ์รักนางก็ได้การชนฆ่าคมขืนเช้าวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมฟังข่าววิทยุ เขาบอกว่ามีใครเพบส,สตรีใดก็ไม่ทราบเดินผ่านมาปรากฏว่ามีชายสองสามคนดึงเธอเข้าไปในป่าแต่ในที่สุดเธอก็ไม่ได้กลับบ้านเมื่อเสกิจแล้วปรากฏว่าเธอก็ถูกฆ่าตายมีใจเร็วแบบเร็วร้ายแบบนี้ไม่เป็นเรื่องเนี่ยที่เราต้องจ้างคนเข้ามาปกครองเรามันก็เป็นแบบนี้ ถ้าหากว,ว่าท่านนั้นหลายปฏิบัติตามที่กติที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนําทรงช่วยเหลือไม่โหดร้ายไม่มือไวไม่ใจเร็วแล้วตำรวจก็ไม่ต้องไปจับไม่ต้องมีตํารวจจะจับไม่ต้องมีคุกไม่ต้องมีตารางไม่ต้องจ้างให้คนเข้ามาตัดสินลรม,มาลงโทษเราเงนินที่เขามาทําให้เราได้ทั้งหมดทุกอย่างก็คือเงินของเราที่จ้างเขานั่นเอง ถ้าเราต่างคนต่างดีเท่าก็เราก็ไม่ต้องจ้างใครเข้ามาแล้วบุคคลผู้ถูกจ้างมาเป็นผู้บังคับบัญชาเราแล้วทำงานเพื่อเราในบางทีก็ต้องจ้างพิเศษเช่นกันก็ตามที่พูดมาแล้วในะสมัยที่เรามือไวมือไวนี่ไม่เป็นเรื่องโอ้โหไร้กาดมากถ้าพูดไปกี่ร้อยปีมันก็ไม่จบ มาใจเร็วกันเพียงเท่านี้ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าจังจงอย่าคบผ่านแต่ราไมความโหดร้ายก็ดีมือไวก็ดีใจเร็วก็ด,กด,กดีที่เราเรียกบ,บุคคลอื่นใดขเขามีอาการเช่นนั้นองค์สมเด็จพระสันทนังกล่าวว่าเขาเป็นผ่าน <c oughs> เมื่อเห็นว่าเขาเป็นผ่านเราก็จงอย่าผ่านด้วยการครบคนเช่นนั้นเราหลีกเลี่ยงไม่ยาก ถ้าถ้าเขาเป็นตัวบุคคลสําคัญใจของเราละสิย้ายใ,ใจของเรามันมีครบอารมณ์ที่เป็นพานสันดานหยาบแบบนี้มันแย่หน่อยมันหลีกเลี่ยงยากเพราะใจมันไปกับกายถ้าเรื่องของคนเอากายหนีได้เขาอยู่ตำบลน,น,นี้เราก็ไปอยู่ซึ่งตำบลน้นเขาอยู่ประเทศนี้เราก็ไปอยู่ซสียประเทศน,น้นมันก็หมดเรื่อง ที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำ่าจงยาคบพานก็คือ,อยาคบอารมณ์ที่เป็นพานด้วยถ้าอารมณ์ของเราที่เป็นพานเป็นอารมณ์ที่มีความโหดร้ายเป็นอารมณ์ที่ต้องการให้มือไวเป็นอารมณ์ที่มีความต้องการให้ใจเร็วมันจะติดตัวเราไปเราจะหาความสุขไม่ได้เราจะมีแต่ศัตรูจะมีความเป็นอยู่ไม่เป็นสุขเรื่องความใจเร็วนี้ก็ทำลายเศรษฐกิจของชาติ ถ่าคนตายไปหนึ่งคนคนคนหนึ่งทำประโยชน์ได้กับโลกเท่าไรไม่ว่าคนคนหนึ่งที่จะเกิดมันได้มันเสียทรัพย์สินที่บิดาบรรดาเขาต้องเลี้ยงดูไปแล้วเท่าไหร่แล้วการฆ่าคนตายหนึ่งคนสร้างความระทรมใจให้ก่นคนกี่คนคนที่ระทรมใจนั่นก็จะสิ้นกำลังใจในการทำงานทำการประเทศชาติก็ได้ประโยชน์ไ,ไดด้านเศรษฐกิจ <c oughs> เมื่อฆ่าคนตายแล้วทำร้ายสิ่งใดในกนเพาะอาศัยความใจเร็วเป็นสำคัญเราก็ต้องจ้างตำรวจมาจับยจ้งที่ภาษาจ้างอายาการสร้างโอ้ทุกอย่างทําลายไปหมดตัวนวัดเดือดร้อนและทำเศรษฐกิจของเราต้องสลายตัวไปแทนที่จะไปใช้อย่างอื่นได้ไมันก็ไม่ได้ถ้าเราเชื่อพระพุทธศาสนาเสร็จแล้ว,ลวความเร็วลา้าทางไหลเราอย่างนี้จะไม่ปรากฏขึ้น เมือ่องนี้ท่านเห็นได้ได้อย่างว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลกแต่คนที่รับความช่วยเหลือหาไม่ได้หาได้แต่มีไม่มากบางทีก็เชื่อบางไม่เชื่อบางตอนเช้าเชื่อกลาวันไม่เชื่อกลาวันเชื่อตอนเย็นไม่เชื่อตอนเย็นเชื่อ,อ,อกลางคืนไม่เชื่อเยื่างนี้เป็นตน้นบางท่านรู้ธรรมธรรมดีพูดมีทุกอย่าง แต่ว่าอารมณ์ที่เป็นพานที่องสมเั็จพปะสมสมาสมพุติเจ้ากล่าวว่าจงอย่ามีในจิตพราะเลิกจากการพูดดีแล้วก็ทําชั่วท,ทันทีได้เหมือนกันมีลักษณะพานถ้ามันฝังอยู่ที่ในใจแล้วก็มันร้ายกว่าอยู่ที่คนอื่นคนร้ายไม่สําคัญต้องกานอย่าให้ใจเราร้ายก็แล้วกันถ้าคนทุกคนถ้าใจเราไม่เป็นพานเสียหมดโลกนี้จะหาความเป็นพานไม่ได้เลย เมื่อพันไม่มีในโลกมันก็มีแต่บัณฑิตบัณฑิตก็แปลว่าคนดีเมื่อคนทุกคนดีหมดมีความรักกันซึ่งกันและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ช้าซึ่งกันและกันโลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกกน่านาเล็กเอาความจริงนี่เป็นจุดเล็กๆในพุทธศาสนาช่วยมากกว่านี้ต่อไปท่านกล่าวว่าจงอย่าพูดปด จะไม่ดีนะใจร้ายมือไวใจเร็วพูดปดหมดสติจงอยากพูดปดเขาว่าพูดปดเปินวาจาที่ไม่จริงพูดที่ต้องแบ่งเป็นสี่ประเภทคือพูดปดพูดได้กั่วาจาที่ไม่จริงหนึ่งพูดคำหยาบคำที่สร้างความสะเทือนใจให้แก่บคุคคลผู้รับฟังสีเสียดยุยงส่งเสริมให้เขาแตกร้าวกัน พ้อเจอพูดไร้ประโยชน์อาการสี่อย่างนี้พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นลักษณะของผานคนผันสร้างอาการสี่อย่างให้เกิดขึ้นมาในจิตแล้วก็ปฏิบตัติตามนั้นแต่ว่าท่านหลายเพื่อนพูดรับฟังเราต้องการเรื่องที่เป็นสาระเขาก็มาพูดในเรื่องที่ไม่เป็นสาระไร้ประโยชน์ไม่ตรงตามความเป็นจริง เราชอบวาจาอ่อนหวานแต่ว่าเขากล่าววาจาโหข้าคำหยาบคายเราต้องการความสามากกัคคีซึ่งกันและกันแต่ว่าเขายุยงส่งเสริมให้แตกกันเราต้องการวาจาที่เป็นประโยชน์แต่เขาก็พูดวาจาที่ไร้ประโยชน์เมื่อเราถูกเข้าอย่างนี้จิตใจของเราจะมีความสุขและมีความทุกข์ทุกคนตอบได้ถ้าไม่ฝืนอารมณ์ ก็ต้องตอบว่ามันเป็นความทุกข์สิมันเป็นความปรารถนาที่ไม่สมหวังต้องการอยากจะถามว่าทางที่ไปข้างหน้านี้มีอันตรายไหมความจริงเป็นทางที่มีอันตรายแต่คนบอกบอกตรงกันข้ามบอกไม่มีอันตรายถ้าเราไปมันก็เจออันตรายเข้านี่เป็นวิจาที่พูดปดเราก็พบกับความเดือดร้อน ถ้าไปพบกับคนวาจาหย,ยาบเจิดหน้าคนด่าโวยด่าวายโ,โห่โห่หหักเราก็ไม่สบ,บายใจถ้าไปเจอกลุ่มคนกลุ่มใดก็ตามแม้เราอยากจะรักกันเกือบตายมายุยานตะแคงแสะให้บ้านทั้งบ้านเกิดความแตกเล้ากันบ้านนั้นจะมีความสุขและมีความทุกข์อย่างนี้ดังนั้นว่าลักษณะอย่างนี้พระพุทธเจ้าเรียกว่าลักษณะของผาน จงอย่าคบหาสมาคมกับคนที่มีอาการอย่างนั้นถ้าเราครบเข้าเราก็มีแต่ความทุกข์มีแต่ความเล้าร้อนแต่ว่าส่วนสําคัญองค์สมเด็จพระสุนทนทรงแนะนำบอกว่าจงอย่าใจเข้าไปคบลักษณะอาการอย่างนี้ไว้ในใจด้วยทั้งนี้พ่อะไร่พูดว่าถ้าเราไปเอาใจเข้าไปคบอาการอย่างนี้ไว้ในใจ มันมีความร้ายยิ่งกว่าคบคนที่มีลักษณะอย่างนั้นเพราะว่าใจของเราเองมันเป็นพ่านไปไหนมันก็ไปด้วยเราเองจะมีแต่ความรม <c oughs> าาะทมลักษณะคอาการที่มีวาจาไม่ดีนี่ก็เหมือนกันที่เราจะต้องจ้างชาวบ้านเข้ามาเป็นเจ้านายเราขอพู้ว่าจ้างมาเป็นเจ้านายเถอะยายพูดว่าจ้างมาเป็นผู้รับใช้เลย ทำฝันของเขาว่าข้าราชการเป็นผู้รับใช้ประชาชนท่านพู้แทนเป็นผู้รับใช้ปวงชนในเขตนั้นเรื่องนี้ท่านรับใช้จริงๆแต่เวลาที่เราจะใช้ท่านน่ะสิเราต้องจ้างท่านนี่เพราะว่าภาเสียก่อนของเราต้องเสียไปเป็นเงินเดือนเงินดาวของท่าน เราต้องใช้ท่านอันนี้ก็ถือว่าเมื่อท่านรับใช้เราเราก็ให้ท่านเป็นการเกื้อกูลซึ่งกันและกันมันก็เกิดประโยชน์ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าวันโกปฏิวันท่านนังผู้ไหว้ต้องย่อมได้ไหว้ตอบผูชาละปฏิผูชังผู้ชาแล้วการบูชาตอบอันนี้ก็ถูกไม่น่ารังเกียจท่านรับใช้เราเราใช้ท่านก็ให้ท่านใช้เราบ้าง หมายความทั้งท่านต้องเสียประโยชน์ในกิจการงานท่านที่พึงได้มารับใช้งานงานของเราเราก็เกื้อกูลให้เกิดท่านตามสมควรกับผลงานที่ท่านจะพึงทําอันนี้ก็ถูกต้องแต่ว่าเราวังอีกตอนหนึ่งเมื่อท่านรับผลรับดรับเงินจากที่เราจ้างท่านอันดับแรกแรกแล้วเมื่อท่านเข้ามาประจําหน้าที่ก็บางทีเราก็ต้องจ้างท่านอีกครั้งหนึ่ง เพราะอะไรก็เพราะว่างานมันช้าท่านบอกว่าหนักโอ้โหต้องเรียงคิวกันไองานชิ้นนี้มันนํามันมากมายต้องรอคิวกันก่อนแต่พอบางทีจ้างใหม่ครั้งหนึง่งงานเร็วได้เหมือนกันรัดคิวได้มีรประสบการณ์ขบามดาประชาชนมีมามา,มากสมดเด็จพระผู้มีรพระภาคเจ้าทรงตรัส ว่าจงเป็นผู้มีความเห็นใจซึ่งกันและกันรักกันเสียสงสารกันต่างคนต่างเื้อกูลซึ่งกันและกันผู้จ้างก็จงคิดว่าเราเขาไม่ทำงานให้เราเราก็ํำบากเพราะว่ามันเป็นงานส่วนรวมเขาต้องเสียเวลากิการงานนอื่นเราเสียค่าจ้างก็เป็นการสมควรผู้รับจ้างจงเห็นนายจ้างว่าเป็นผู้ที่ท่าน กอเกือ้อกูลในท่านท่านก็เกือ้อกูลตอบถ้าเวลาขึ้นไปก็อย่าประวิงเวลาเวลาเข้าไปหาก็อย่าไป,ประวิงเวลาให้มันมากนักจะมีลีลาเป็นกรณีพิเศษให้เกินไปความเดือดร้อนมันจะมีมาภายหลังเมื่อบรรดาท่านางหลายผู้รับฟังพระพุทธศาสนาช่วยท่านแต่แค่นท่านช่วยรับความช่วยเหลือของพุทธศาสนาบ้างหรือเปล่า พระพุทธศาสนาบอกว่าจงอย่ามีจิตใจหดร้ายจงอย่ามือไวอย่าใจเร็วอย่าพูดปด,ดสิ่งทั้งหลายเหล่านี้องค์สมเด็จพระบระมสุคตกล่าวว่าเป็นพานเพราะมันสร้างความทุกข์ถ้าท่านทั้งหลายสามารถขับไล่สียงเร็วล่ายทั้งสี่ประการนี้พ้นไปจากใจท่านแล้วไดือย่าง ถ้ายังก็สแสดงว่าพระพุทธศาสนาช่วยท่านแต่ว่าท่านยังไม่รับความช่วยเหลือจากพระพุทธศาสนาสําหรับวันนี้ก็เมื่อหมดเวลาแล้วก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พี่พัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ลังมีแดบบรรดาทุกท่านผู้รับฟังสวัสดี